ถือหุ้น สองถึงสี่ ตัวเนี่ยเสี่ยงเกินไปไหมครับคำถามนี้ดีมากครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาตามหลักปฏิบัตินะครับของนักลงทุนระดับโลกกองทุน hedge fund ใหญ่ๆ อย่างเช่นคุณเรย์ ดาลิโอเนี่ยเขาบอกไว้ว่าถือหุ้นประมาณสักแปดถึงสิบสอง ตัวเนี่ยกำลังดีนะครับกำลังดี เพราะว่าพอคุณพี่เนี่ยกระจายตัวเยอะสักแปดถึงสิบสอง ตัวนะไม่ต้องมากกว่านี้นะครับ มันจะทำให้คุณพี่เนี่ย พอร์ตเนี่ย โอกาสขาดทุนของพี่เนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับ มันจะลดน้อยลง แต่ว่าไม่ใช่บอกว่าไปถือแปดถึงสิบสอง ตัว ไปถือ แปด ตัว แต่คุณพี่เลือกตัวที่มันเกี่ยวข้องกันทุกตัวนี่ก็ไม่เอานะครับ เช่น คุณพี่เลือกชิปใช่ไหมก็เลือกเอาทุกอันเลย เช่น AVGO Broadcom เอ เอ็ม ดี NVIDIA ที เอส เอ็ม Crack อะไรอีกอะ เอ เอส เอ็ม แอล โอ้โห เลือก ชิปทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันลงอ่ะ มันกอดคอกันลงไง เดี๋ยวมันจะชิปหายนะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกตัวนะครับ ก็เลือกอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ อย่างเช่น คุณพี่เลือกเอ่อเทสลาเทสลาเป็นอะไร เป็น tech แหละนะครับ แต่ว่าทำอะไรทำหุ่นยนต์ เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย อ่าทำรถยนต์สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ คุณพี่ อ่าไปถือ NVIDIA NVIDIA เป็นชิป เป็นเทคโนโลยีแหละ แต่เป็นชิป เป็นขายของครั้งเดียวนะครับ เป็นขายของตาม demand ของชิป เอ ไอ ตอนนี้ อ่ะ คุณพี่ไปเลือกอ่าอะไรอ่ะ ไปเลือก Google นะครับ Google เป็นสื่อนะครับ เป็นสื่อการโฆษณาแล้วก็ YouTube นะครับ รายได้ก็มาจาก Cloud นะครับ คุณพี่ไปเลือก Microsoft นะครับ ระบบการปฏิบัติการของการทำงานในองค์กรนะครับ แต่มี Cloud อ้าว ซ้ำ ซ้ำกับ Google นี่หว่า Microsoft กับ Google ซ้ำกัน ก็เลือกเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีการเลือกหุ้นเนาะ ก็ลองไปปรับใช้ดูครับ Try to Future ทุกคน ขอโทษพอตัวครับ สวัสดีครับ